ว่ากันออนไลน์หมดมือวิน
ปืดมือหน่อยๆเธอแสบหนาเลยอ่ะ ชอบใจแมนครับ อารมณ์ดีแมน ดูคลิปน้องตลอดน่ารักขอบคุณครับ น้องไม่นอนแล้วครับเพิ่งตื่นไม่ต้องหมันเขี้ยว อ่ะจุบกันเร็วจุบกันเร็วอ่ะจุบกัน
รักกัน
อ่ะจุบเร็ว
อืม บ่อายแกอ่า เลิกติดกัน ก็อยู่ดีเถอะ
เพิ่นแนมเขาสังเกตนะว่าเขาจะเห็นอย่างต่อไป
ฮ่า
<laughs> คุยกับดาแมนครับ ออกตัวร้องเพลงให้ดาฟัง
ฮ่า
อ่ะกำมือ แล้วก็แบ